อ่ะเข้ามาใหม่ๆนะครับ จัดโปรหนึ่งคันนะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่ะคันนี้ตั้งใจจะขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะ แต่เอามาจัดโปรให้นะครับ ในราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะอ่ารถไม่ได้ปี หกหก นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี หกสาม นะครับ ชั่วโมงก็พันปลายๆนะครับ พันปลายๆถือว่าสภาพดีอยู่นะยางหลังดอกลึกนะครับอ่ะเนื้อตัวสะอาดนะครับยางหน้าเซเว่นเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เก็บงานรวมๆให้แล้วนะครับ เบาะมีขาดเดี๋ยวหุ้มให้นะครับอ่ะใครสนใจคันนี้นะครับ มีด้านหน้ามีฝาหลังนะ เป็นรถสภาพถือว่ากลางๆครับน่าเล่นนะครับ ในราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาปรับลดลงมาให้นะครับอ่าเทียบกับรถราคาปกติที่เซเว่นขาย ปกติเซเว่นจะขาย หกแสนเก้าหมื่น นะอ่าแล้วก็ลูกค้าต่อรองนะครับ ก็จะลดได้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น หกแสนหกหมื่น นะครับ แต่คันนี้จัดโปรให้เลยนะครับ ในราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับอ่าแต่ว่าเป็นเงินสดราคาพิเศษนะครับ คุณลูกค้าอ่าเป็นเป็นรถลูกค้าขายมาให้นะ มันไม่ไม่ใช่รถที่ผ่อนได้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เข้ามาดูรถอ่ามาทดลองขับได้ครับ ในราคา หกแสนโอ้โทษที ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ถ้าอยากได้ใหม่กว่านี้ สวยกว่านี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีคันนี้นะครับอ่าชั่วโมง ห้าหกร้อย นะครับ มีคันนู้นนะครับ ชั่วโมง เจ็ดแปดร้อย นะครับ มีหลายคันเลยนะครับอ่ะในราคา หกแสน บวกๆนะ มันมีหลายเกรดให้เลือกนะครับ ลูกค้าก็ดูที่งบประมาณนะครับ ลูกค้าพร้อมจะรับคันไหนก็โทรมานะครับ พร้อมจะรับคันไหนก็โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มีให้เลือกเยอะเลยนะครับอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะใครจะซื้อผ่อนนะครับให้โทรมา ใครจะซื้อสดก็ให้โทรมานะครับ ซื้อทั้งสดทั้งผ่อนเราก็ขายนะครับ ทาง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ทาง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ